สวัสดีค่ะเภสัชกรร้านอภิรดีฟาร์มาซีค่ะ ก็มาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะเภสัชกรนะคะเชื่อว่าความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะไม่ควรอยู่แค่ในร้านยานะคะก็เลยอยากจะเล่านะคะทุกเรื่องนะคะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะให้ทุกคนได้รู้นะคะแล้วก็นำความรู้นี้นะคะไปดูแลตนเองนะคะจะได้สุขภาพดีกันค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะก็คือหัวข้อเรื่อง การคัดกรองเบาหวานนะคะ ขอขยับนิดนึงโอเคค่ะการคัดกรองเบาหวานนะคะวันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยจะมี3หัวข้อนะคะก็คือเหตุผลนะคะที่เราควรจะคัดกรองเบาหวานนะคะ มีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ใครบ้างนะคะที่ควรจะ มีการคัดกรองเบาหวานนะคะแล้วก็การเตรียมตัวเกี่ยวกับการคัดกรองเบาหวานนะคะทำอย่างไรนะคะก็จะเป็น3หัวข้อหลักๆค่ะ เรามาเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะว่าเหตุผลนะคะที่เราควรคัดกรองเบาหวานเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็เบาหวานนะคะเป็นโรคนะคะที่ป้องกันได้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนจะต้องเป็นเบาหวานนะคะอันนี้เป็นความเข้าใจหนึ่งนะคะที่ โดยส่วนตัวแล้วนะคะเภสัชกรเนี่ยทำงานในร้านยามาเนี่ยค่อนข้างนานแล้วนะคะจะมีคนไข้บางส่วนนะคะเข้าใจผิดว่าเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นนะคะเราทุกคนนะคะจะต้องเป็นเบาหวานจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะเบาหวานเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเป็นนะคะแล้วก็ มีการป้องกันได้ด้วยนะคะโรคเบาหวาน ค่ะก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะเข้าใจใหม่นะคะว่าเบาหวานเป็นโรคที่ป้องกันได้นะคะแล้วก็การป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาอยู่แล้วจริงไหมคะเพราะว่าเบาหวานเป็นโรคที่ค่อนข้างเรื้อรังนะคะเวลาที่เราเป็นแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะรักษานะคะหายยากนะถ้าตับอ่อนเราเนี่ยเริ่มมีการทำงานผิดปกติไปนะคะหลั่งอินซูลินได้น้อยลงนะคะ บางครั้งเนี่ยถ้าเราป้องกันไม่ทันเนี่ยเราก็อาจจำเป็นจะต้องรักษาคราวนี้การรักษาเนี่ยก็ จะต้องใช้ยาช่วยนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องปรับเรื่อง การรับประทานอาหารนะคะก็จะเป็นใน2ส่วนนะคะที่ช่วยให้คนไข้เบาหวานดีขึ้นได้นะคะแต่ว่าการป้องกันนั้นดีกว่าการรักษาแน่นอนค่ะค่ะเรื่องที่3นะคะก็คือถ้าเกิดว่าเรานะคะป้องกันเบาหวานได้เราไม่เป็นเบาหวานนะคะก็เท่ากับเรานะคะได้ป้องกันโรคแทรกซ้อนนะคะที่จะเกิดกับเบาหวานได้ด้วยนะคะซึ่งเภสัชกรได้แชร์ไปในคลิปที่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้ฟังนะคะสามารถย้อนกลับไปฟังดูได้นะคะว่าโรคแทรกซ้อนของเบาหวานมีอะไรบ้างนะคะค่ะก็เป็น3เหตุผลหลักๆนะคะที่ ทำไมนะคะเราถึงควรจะตรวจคัดกรองนะคะเรื่องเบาหวานนะคะป้องกันได้นะคะป้องกันดีกว่ารักษานะคะแล้วก็ป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงในเรื่องของโรคแทรกซ้อนได้ด้วยนะคะ ค่ะหัวข้อถัดมานะคะก็คือใครบ้างนะคะที่ควรจะมีการตรวจคัดกรองเบาหวานนะคะ เภสัชกรนะคะสรุปมานะคะสั้นๆเลยง่ายๆเลยนะคะก็คือคนไข้นะคะที่เริ่มมีอายุนะคะมากกว่า 35 ปีนะคะอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนนี้นะคะเราเนี่ยพบโรคเบาหวานนะคะในคนไข้ที่อายุเยอะนะคะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยอายุจริงๆน้อยกว่า 35 ก็เริ่มพบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเกณฑ์เอาเกณฑ์หลักๆละกันนะคะเอามากอายุนะคะมากกว่า 35 ก็เริ่มคัดกรองได้แล้วค่ะแต่ว่าถ้าใครอายุน้อยกว่า 35 ปีนะคะ มีอาการนะคะหรือว่าคิดว่าตัวเองนะคะ มีความเสี่ยงนะคะมีอาการบางอย่างที่มันใกล้เคียงกับโรคเบาหวานเนี่ยเราไม่ต้องรอนะคะไม่ต้องสงสัยนะคะเราก็ลองไปคัดกรองได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไม่ได้มีอาการนะคะของโรคเบาหวานนะคะอายุ 35 ปีขึ้นไปก็สามารถคัดกรองได้เช่นกันนะคะ เกณฑ์ที่1นะคะก็คืออายุมากกว่า 35 ปีนะคะ เรื่องที่2ก็คือมีภาวะนะคะอ้วนนะคะภาวะอ้วนเราจะแยกยังไงนะคะก็คือเรามีนะคะ BMI มากกว่า 25 นะคะ BMI เนี่ยมันเป็น ค่าที่เราคำนวณมาจากน้ำหนักตัวนะคะ กับส่วนสูงเนี่ยเปรียบเทียบกันนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากให้เภสัชกรนะคะคำนวณ BMI ให้นะคะเภสัชกรยินดีเช่นกันค่ะสามารถมาที่หน้าร้านได้เลยนะคะเภสัชกรก็ยินดีคำนวณให้ฟรีเลยค่ะทุกท่านเลยนะคะหรือว่าใครนะคะที่ ติดตามนะคะ Facebook อยู่นะคะจะ inbox ข้อความมานะคะส่งรายละเอียดนะคะส่วนสูงกับน้ำหนักตัวมานะคะเภสัชกรก็ยินดีคำนวณให้ฟรีเช่นกันค่ะก็ ให้ติดต่อได้เลยค่ะนะเภสัชกรยินดีเลยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ข้อ3ก็คือมีประวัตินะคะคนในครอบครัวเนี่ยญาติสายตรงนะคะเป็นเบาหวานอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะถ้าเกิดว่า หากว่าเรามีนะคะญาติสายตรงนะคะที่เป็นเบาหวานอยู่นะคะอันนี้นะคะเราสามารถ คัดกรองได้เลยนะคะเพราะว่าเรามีความเสี่ยงนะคะจากเรื่องของพันธุกรรมนะคะส่วนหนึ่งนะคะค่ะก็จะเป็น3ข้อหลักๆนะคะอายุมากกว่า 35 ปีนะคะ BMI มากกว่า 25 นะคะแล้วก็มีญาตินะคะมีสายตรงนะคะที่เป็นเบาหวานนะคะก็เป็น3ข้อที่ ตัวเรานะคะควรจะได้คัดกรองเบาหวานนะคะ ค่ะต่อมานะคะการเตรียมตัวนะคะเกี่ยวกับเรื่องการคัดกรองเบาหวานเนี่ยทำอย่างไรนะคะก็อย่างที่เภสัชกรนะคะเคยแชร์ไปแล้วว่าการที่เรานะคะจะคัดกรองเบาหวานเนี่ยใช้วิธีการก็คือเจาะเลือดนะคะตรวจ ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะคราวนี้การ ก่อนที่เราจะไปเจาะเลือดตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยเราต้องงดน้ำงดอาหารนะคะ12ชั่วโมงนะคะงดให้ได้12ชั่วโมงนะแล้วก็เราสามารถไปเจาะตรวจได้เลยนะคะตามสถานพยาบาลต่างๆนะคะที่เขารับเจาะเบาหวานนะคะจะเป็นโรงพยาบาลคลินิกนะคะหรือว่าจะเป็นร้านยาบางแห่งเนี่ยก็มีบริการนะคะเจาะเลือดปลายนิ้วนะคะสามารถคัดกรองนะคะเบาหวานได้นะคะ ทางร้านนะคะก็มีการคัดกรองเบาหวานเหมือนกันก็ให้คนไข้งดน้ำงดอาหารนะคะให้ได้12ชั่วโมงก็สามารถนะคะมาปรึกษาเภสัชกรนะคะเพื่อคัดกรองเบาหวานได้เหมือนกันนะคะค่ะ ก็เภสัชกรเนี่ยอยากจะแชร์สิ่งหนึ่งก็คือ จากประสบการณ์นะคะการทำงานเนี่ยก็มีคนไข้นะคะ ที่อยากคัดกรองเบาหวานนะคะแต่ว่า ก่อนหน้าที่จะมาคัดกรองเบาหวานเนี่ย บางคนนะคะก็คือเตรียมตัวดีเกินไปนะคะก็คือไม่ทานอะไรเลยที่เป็นหวานๆนะคะน้ำหวานขนมหวานไม่ทานเลยนะคะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมาตรวจคัดกรองแล้วเนี่ยจะเจอว่าตนเองเป็นเบาหวานนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะสิ่งที่ถูกต้องนะคะที่เภสัชกรอยากจะแชร์ก็คือเรานะคะควรจะทานทุกอย่างให้ปกตินะคะให้เป็นชีวิตประจำวันของเรานะคะเราเคยทานยังไงเราก็ทานอย่างนั้นนะคะเพียงแต่ว่าคืนก่อนที่เราจะมาคัดกรองเบาหวานนะคะเจาะเลือดตรวจระดับน้ำตาลเนี่ยให้เรางดน้ำงดอาหารให้ได้12ชั่วโมง ถามว่าทำไมเภสัชกรถึงแนะนำแบบนี้เพราะว่าผลที่ได้เนี่ยมันจะเป็นค่าระดับน้ำตาลในเลือดที่แท้จริงของเรานะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอาทิตย์ก่อนหน้าที่จะมาคัดกรองเบาหวานเนี่ยคนไข้นะคะไม่ทานเลยนะคะไม่ทานหวานไม่ทานน้ำตาลเลยนะคะพอผลที่ออกมาเนี่ย มันอาจจะอยู่ในระดับปกติจริงนะคะแต่ว่ามันเป็นเหมือนผลหลอกอะค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราทำเป็นประจำนึกออกไหมคะเรานะคะควบคุมอาหารนะคะแค่ช่วงสั้นๆ เพื่อให้ผลมันออกมาปกตินะคะคราวนี้พอผลออกมาปกติเนี่ยคนไข้กลับไปทานเหมือนเดิมนะคะทานหวานๆทานขนมหวานทานน้ำหวานนะคะเหมือนเดิมน้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดมันก็จะสูงขึ้นมานะคะเท่ากับว่าผลที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นผลหลอกนะคะไม่ใช่ผลจริงนะอันนี้เป็นจุดหนึ่งเลยนะคะที่เภสัชกรนะคะอยากแนะนำให้คนไข้ที่จะมาคัดกรองเบาหวานนะคะได้เตรียมตัวนะคะได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ผลออกมาเนี่ยมันจะได้เป็นผลที่แท้จริงนะคะแล้วก็เรานะคะจะได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องนะคะให้เหมาะกับตัวเรานะคะไม่ว่าผลออกมายังไงเนี่ยเรานะคะสามารถนะคะปรับเปลี่ยนนะคะ พฤติกรรมของเรานะคะเพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้นได้นะคะเพียงแต่ว่าก่อนที่จะมาตรวจคัดกรองเนี่ยอย่าให้มันเป็นผลหลอกดีกว่านะคะค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เภสัชกรนะคะประสบมานะคะจาก การทำงานนะคะในร้านขายยาที่เจอมานะคะ ก็มาเล่านะคะมาแชร์ประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยให้กับทุกคนฟังนะคะ เพื่อที่ว่าทุกคนเนี่ยจะได้มีความรู้นะคะเรื่องสุขภาพนะคะ เมื่อเรามีความรู้เรื่องสุขภาพแล้วนะคะ เราดูแลตนเองได้นะคะ เราสุขภาพดีนะคะ ก็มีความสุขนะคะ เพราะว่าเภสัชกรนะคะ เชื่อว่าชีวิตดีนะคะ เริ่มต้นนะคะที่สุขภาพดีนะคะ เลยอยากเชิญชวนนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ให้มาเริ่มต้นนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยกันค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเภสัชกรก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ